ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Walk One Day Trip โครงการอาเซียนสามมิติ ณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะคะ เริ่มต้นวันนี้เราจะรวมตัวกันที่จุดหน้าทางเข้าเพื่อรับฟังกฎการเข้าชมต่างๆ ระหว่างนี้นะคะ เราได้เก็บภาพลายหน้าบันสวยๆมาฝากทุกๆคนด้วยค่ะ เมื่อรับฟังกฎกติกาการเข้าชมเสร็จสิ้นแล้วนะคะ พี่ๆวิทยากรจะพาพวกเราเริ่มเดินชมพิพิธภัณฑ์กันค่ะ ใครที่มาช่วงหน้าร้อนนะคะ แนะนำให้เตรียมร่มกับพัดลมมาด้วยจะช่วยได้มากๆเลยค่ะ และที่เห็นอยู่นี้นะคะ คือสถาปัตยกรรมเจดีย์จำลองค่ะ ช่วงนี้พี่ๆวิทยากรจะให้เราลองถอดคำที่จารึกไว้นะคะ มองยากมากๆเลยค่ะ แต่พี่ๆก็เก่งมากๆเลยนะคะ ที่มองออก ที่เห็นต่อไปนี้นะคะ คือพระพุทธสิหิงค์ ความเป็นมาตามตำนานเชื่อว่าสร้างขึ้นโดยพระมหากษัตริย์ลังกา เมื่อราวปี พ.ศ. 700 และถูกอัญเชิญมายังอาณาจักรสุโขทัยในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ต่อมาได้อัญเชิญมาประดิษฐานที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระนคร จากเมืองเชียงใหม่ โดยสมเด็จพระบวรราช เจ้ามหาสุรสิงหนาท หรือวังหน้ารัชกาลที่ 1 เมื่อปี พ.ศ. 2338 เพื่อเป็นสิริมงคลแก่กรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ ความเชื่อมโยงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พระพุทธสิหิงค์มีความเกี่ยวข้องอย่างลึกซึ้งกับรากฐานทางวัฒนธรรม ศาสนา ที่เชื่อมโยงประเทศสมาชิกอาเซียนหลายประเทศเข้าด้วยกัน โดยเฉพาะกลุ่มประเทศที่นับถือศาสนาพุทธ นิกายเถรวาท เป็นตัวแทนของศิลปะพระพุทธรูปในสมัยสุโขทัยล้านนา ซึ่งเป็นรูปแบบศิลปะที่มีอิทธิพลต่อศิลปะในรัฐและอาณาจักรใกล้เคียงในภูมิภาค เช่นล้านช้างในลาวหรือพม่า รูปแบบศิลปะนี้จึงเป็นมรดกร่วมที่บ่งบอกถึงการแลกเปลี่ยนทางช่างฝีมือ และความเชื่อในอดีตของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
และนี่คือธรรมจักรและกวางหมอบศิลาครับ แหล่งที่มานะครับ พบที่วัดเสน่หา อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ธรรมจักรคือสัญลักษณ์ของวงล้อแห่งธรรม ซึ่งแสดงถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่หมุนไปอย่างต่อเนื่องเหมือนกงล้อรถครับ มีความสำคัญอย่างยิ่งในการแสดงธรรมครั้งแรก กวางหมอบเป็นสัญลักษณ์ที่หมายถึงป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมครั้งแรก การวางกวางหมอบไว้ข้างธรรมจักรจึงเป็นการสื่อถึงการแสดงธรรมครั้งแรกที่เกิดขึ้นในป่าแห่งนั้นครับ ความเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ สัญลักษณ์ธรรมจักรและกวางหมอบแพร่เข้ามาในภูมิภาคพร้อมกับการเผยแพร่พระพุทธศาสนาทั้งแบบเถรวาทและมหายาน เช่น ผ่านพ่อค้าอินเดีย พระสงฆ์เดินทางมาสอนศาสนา อาณาจักรโบราณ เช่น ทวารวดี ฟูนัน จามปา ใช้สัญลักษณ์นี้ในศาสนสถานครับ สรุปแล้วนะครับ จึงเป็นหลักฐานวัฒนธรรมที่บอกว่าชาติในอาเซียนรับอิทธิพลจากอินเดียโดยตรงครับ
จารึกศรีจนาศักดิ์ ความเป็นมา สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 15 ค้นพบที่อำเภอเมืองคง จังหวัดนครราชสีมา ทำขึ้นเพื่อสื่อความรู้เกี่ยวกับการหล่อพระรูป และรูปลักษณ์ทางประติมากรรมของมหาเทพพระศิวะ เนื้อหาสำคัญในจารึกก็มี 1. ปีศักราช จารึกระบุศักราชในการสร้างก็คือปี พ.ศ. 1470 ซึ่งเป็นช่วงที่อาณาจักรเจนละและอาณาจักรขอมกำลังรุ่งเรือง และพื้นที่ในโคราชมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ 2. การสร้างวัตถุศักดิ์สิทธิ์ เนื้อหาเป็นการจารึกเกี่ยวกับการสร้างรูปปั้นและรูปหล่อของพระศิวะ รวมถึงเทพเจ้าอื่นๆในศาสนาฮินดู ซึ่งแสดงให้เห็นความรุ่งเรืองของศาสนาฮินดูในพื้นที่แถบนั้นในสมัยโบราณ 3. การสื่อสารความรู้ทางด้านศิลปะ จารึกนี้ยังได้บันทึกรายละเอียดเกี่ยวกับกรรมวิธีวิธีการหล่อรูปปั้น และลักษณะทางประติมากรรมที่ได้มีการแลกเปลี่ยนและสื่อสารกันระหว่างช่างฝีมือในอาณาจักรต่างๆในภูมิภาค ความเชื่อมโยงเกี่ยวกับภูมิภาค ชี้ให้เห็นถึงความสัมพันธ์ทางประติมากรรมที่เชื่อมโยงระหว่างอาณาจักรต่างๆในภูมิภาคเดียวกัน โดยสรุปแล้ว ศิลาจารึกศรีจนาสะคือศิลาจารึกสำคัญที่บันทึกข้อมูลเกี่ยวกับการสร้างรูปเคารพทางศาสนาฮินดูในยุคพุทธศตวรรษที่ 15 ในเขตโคราช ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญความรุ่งเรืองทางด้านศิลปวัฒนธรรม และการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ระหว่างอาณาจักรขอมกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคแห่งนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมนายนาทีตันติมงคลครับ
ดิฉันนางสาวพัชรกร วงศ์พิทักษ์โสพลค่ะ
ดิฉันนางสาวเมขลามงคลสุขค่ะ
ผมนายศิลายุทธ ทิพย์พลังครับ